สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วเด้อ บ่อยากให้เห็นปากดอกพี่น้อง เพราะหยังเห็นปากยามใดไปตัดต่อคลิปแต่ก่อนก็โอเคเด้ พอใกล้สิได้เป็นยูทูบเบอร์แล้วปากกับเสียงไปคนละทางไหม ปากไวก่อน เว้าแล้วๆ ปากยังพะงาบพะงาบอยู่คือปลาตายน้ำนี่ <laughs> ก็เลยบ่ค่อยอยากให้เห็นปากมันเลยพี่น้อง เดี๋ยวนี้ อีกอย่างหนึ่งนั่น บ่แม่นหยัง โทรศัพท์แม่เอ็มม่าพังพี่น้อง ซื้อมาได้ประมาณบ่ทันได้ฮอด 3 เดือน จักเป็นหยังกดแบบว่า กดวิดีโอก็บ่ได้ กดหยังบ่ได้ แบบหมู่ก็เฮ็ดซอย เอ็มม่าก็ลองกดเบิ่ง เออ มันไม่ได้จริงๆ เนาะแม่ ซั่น มื้อนี้มันเป็นมา 2 มื้อแล้ว มื้อนี้ก็เลยให้คุณสาเอาไปให้ร้านเขาเบิ่ง เพราะว่ามันยังอยู่ในประกันอยู่จั่งซี้แหมพี่น้อง อันโทรศัพท์นั่นซื้อ 3,000 กว่าโครน บ่ได้แพงอยู่เด้สำหรับแม่เอ็มม่านั่น นั่นล่ะ ก็เลยยืมกล้องเอ็มม่า บัดนี้หั่นก็เลย กล้องเอ็มม่ามันตัดต่อบ่ค่อยอันนี้นำแหละ แล้วก็แม่เอ็มม่าก็เลยมักเฮ็ดคลิปแบบยาวไปเลย บ่ได้ถ่ายแบบมาตัดนะแม่พี่น้อง เพราะว่าหยัง เอ็มม่าบ่อยากให้ใช้ของเขา บอกว่าแม่เอ็มม่าอยากได้โทรศัพท์ที่แบบว่าแม่ไม่ต้องใช้อะ มีไหม ว่าซั่น <laughs> ลูกว่า อันนี้เพิ่นไปโรงเรียน แม่เอ็มม่าก็เลยยืมโทรศัพท์ลูกมาเฮ็ดต่อ มาถ่ายคลิปพี่น้อง บัดนี้สิมาเฮ็ดคลิปหยัง อย่าสู่ดราม่าเด้อ คลิปนี้ เพราะว่าหยัง แม่เอ็มม่าจะดราม่าพี่น้อง มาเบิ่งหมากทุเรียนเด้อ สิให้เบิ่งให้เจ้าทายเบิ่งดูว่าราคาจักบาทเนี่ย ที่ส่งมาต่างประเทศอะ นอร์เวย์หรือต่างประเทศ อุ้ยตาย อุ้ยตาย ตาย อันนี้มันติง เดี๋ยวแม่เอ็มม่าจะให้เบิ่งนะจ้า อันนี้ไอ้น้อยซื้อ แต่ว่าคันมันสุกแล้วแม่เอ็มม่าจะออกซอยกัน เบิ่งเด้อจ้า เห็นชัดบ่เนาะนี่ ราคา 1,431 โครน แต่ว่ามันเป็นกล่องนำเด้อจ้า อันเป็นกล่องใน 280 แต่ว่าอันนี้ถ้ารวมราคาแล้ว 1,095 โครนนะพี่น้อง แปลเป็นเงินไทยกะ 3,700 3,800 บาทนี่แหละพี่น้อง บัดนี้ไอ้น้อยซื้อมานี่ ซื้อมาได้ประมาณ มันซื้อมาได้ประมาณ 5 มื้อแล้วแหละพี่น้อง ซื้อมาแล้วบัดนี้หั่น ก็เลยสิออกเงินกัน ออกเงินกันเพราะหยัง เพิ่นสิไปเที่ยว เพิ่นไปเที่ยว มันไปเที่ยวประเทศอิตาลีว่าซั่น ไปหาหน่อไม้ว่าซั่น หมู่ก็ได้ บัดนี้ก็เลยว่าเข็มบ่มีหม่องเอาไว้เว้ย เอาไปไว้เฮือนนะ แม่เอ็มม่าก็เลยเอาไว้ห้องเอ็มม่า แม่เอ็มม่าก็นอนกับลูกเนาะ ก็หอมตลบอบอวลเป็นหอมอยู่เด้ บัดนี้มื้อนี้ก็เลยได้เวลาเอาออกมาเฮ็ดคลิปลองเบิ่งพี่น้องให้เจ้าเบิ่งเด้อ ขนาดเป็น 6 อาทิตย์เลยเด้ น่ะ ยังแข็งเปกคือไข่หำนี่ เบิ่ง แข็งคักแข็งแน่ บัดนี้แม่เอ็มม่าก็เลยสิมาเว้าว่า เป็นหยังที่ว่าแม่เอ็มม่าว่าพระเจ้าอย่าดราม่าว่าเป็นหยัง มึงคือมาเว้าอันนี้เด้อ แต่ว่าแม่เอ็มม่าจะเป็นคนดราม่าเอง เพราะหยังแม่เอ็มม่านี่จะรออีกจักประมาณ 3-4 มื้อซะก่อน หรือว่ารออัดจนไอ้น้อยมา พี่น้องสิออกกันคนละครึ่งน่ะแหม แต่ว่าคันมันบ่อันนี้นี่ ไอ้น้อยสิออกผู้เดียว ไอ้น้อยว่า คันมันบ่สุกเด้ คันแบบว่า บ่สุกหมายถึงว่าตรงนี้ก็ขึ้นราเลยเนี่ย เพราะว่าแม่เอมม่าเคยซื้ออยู่เมืองไทยตรงนี้นะพี่น้อง เขาเจ้าเจาะนี่ เฮาก็ไปไว้ไปบ่มไปหยังหม่องฮ้อนๆ น่ะ หม่องแบบว่ามืดๆ น่ะ ก็บ่สุกเด้พี่น้อง ขึ้นราเน่าซื่อๆ แม่เอมม่าเคยเฮ็ดเมืองไทยเด้ ลูกเดียวนี่พี่น้อง มันคือโพดคือแน่แท้แหม นั่นล่ะ ก็เอาไว้ซะก่อนนะ อีก 3-4 มื้อแม่เอมม่าจะมาเฮ็ดคลิปต่อเด้อ ว่ามันเป็นจั่งใด 3,700 3,800 บาทพุ้นแหมพี่น้อง คันมันบ่อันนี้ก็โอเค โชคดีไปแหมพี่น้อง ก็สิบ่ดราม่าจั่งซี้แหม ให้เบิ่งวิวงามก่อนเด้อ เขาเจ้าว่าแม่เอมม่างามกับวิวงามว่าซ่านอยู่นี่ อาจจะได้เจ้าเบิ่ง ได้เจ้าเบิ่งกระต่ายแม่เอมม่า มันจังไรไฟไหม้อีหลีเด้ ดีนะแม่เอมม่าออกมาเห็นมัน เนี่ยเพิ่นกินดอกไม้เนี่ย เบิดแล้วอยู่กระถางข้างล่าง แม่เอมม่าก็เลยเอากระถางตัวนี้นี่ขึ้นไปตั้งไว้ ไปตั้งไว้ เพราะว่าเพิ่นสิบ่ให้เพิ่นกินกระถางข้างล่าง มันก็ยังขึ้นไปสตักแดกหาข้างบนอยู่พุ้นน่ะ โอลิเวีย หนูลงมาเดี๋ยวนี้ นั่น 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 อันหญ้าอันฟันสิงโตก็มาให้เพิ่นหลายหลายเด้พี่น้อง ให้เบิ่งเด้อ สิให้เบิ่งหญ้าฟันสิงโต พุ้น เอามาให้ทั้งเช้าทั้งแลง ยามมื้อแลงเอาเข้าบ้านพี่น้อง ยามมื้อแลงเอาเข้าบ้านก็ไปเอาอันใหม่มาให้เพิ่นเด้ ก็ยังมากินดอกไม้อยู่พุ้นน่ะ หนู หนู อันหนูคนสวยของแม่ โอ้โห มันคนสวยของแม่จริงหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวปิดกล้องก่อนพี่น้อง ปิดกล้องสิตีกระต่ายก่อนเด้อ เพราะว่าตีออกสื่อบ่ได้แหม เฮ้ย บ่ตีดอก ฮักคือหยังนี่ ย่านแม่อุ้ม ย่านแม่อุ้มนี่นี่ชูเอ้ย นั่นล่ะ แค่นี้แหละ แล้วจั่งไปต่อคลิปทุเรียนเด้อ ว่าสิสุกหรือบ่สุก สวัสดีงามๆ อีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะ มาแล้วบักทุเรียน สุกแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันสิสุกแต่ดนแล้วล่ะ <laughs> แต่ว่าแม่เอมม่าบ่ได้เบิ่งมัน เบิ่งเลยเด้ มื้อนั้นบ่ทันได้สุกพุ้นน่ะ เห็นบ่ พอแฮงไอ้น้อยมันสิด่าแม่เอมม่าแหม เพราะว่าหยัง สิออกกันผู้ละครึ่งก็กินผู้ละครึ่ง คันมันเน่านี่แม่เอมม่าก็สิได้ออกผู้เดียวเบิดคือกัน คือเก่า คือกับกุ้งนั่นแหละพี่น้อง <laughs> ซื้อมาแล้วเอาถิ่มแหม พุ้น มาอย่างมันฮ้อนเนาะ ทางในนะพี่น้อง ในเฮือนเนี่ย สี่ถุงแม่เอมม่ามัดไว้นี่ เพราะว่าหยัง โอ้ย พุ้นน่ะ จนเหงื่อมันออก โอ้ย หอม หอมทุเรียน เพราะว่าหยัง มัดไว้ให้มันฮ้อน ให้มันเอานั่นแหละจ้ะ เบิ่งแม่เอมม่าจะแกะให้เบิ่งเด้อ คือสิบ่ได้ดราม่าดอกเด้อจ้าพี่น้อง เป็นหยังจั่งว่าสิดราม่าแม่นบ่ เพราะว่าทุเรียนมัน อามานึกว่ามันสิบ่สุกนะ สิดราม่าให้พวกคนไทยที่ส่งมาขายแหมพี่น้อง บัดนี้คือสิบ่ได้ดราม่าเขาเจ้าดอก โอ๊ย มันก็ต้องไปเอามีดมาอีกตัวนี้นะพี่น้อง ลืมตัวนี้เขาบ่ทันได้กรีดให้ โอ้ย มันจะกรีดอันนี้ซื่อ ตายตาย ไปเอามีดมากรีดก่อน แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วโหใครอยู่แม่เอม่าย่านแต่มันเน่า มันอาจจะมี นี่นี่นี่มองนี่มันสิเน่าอยู่แม่เอม่าว่าเนี่ยนะเห็นบ่เนี่ย เพราะว่ามันเป็นเนี่ย มันเป็นสุ่มๆเละๆแต่ว่าบ่ทิ่มเด้อก็สิกินคือเก่าหั่นล่ะ นี่ มันช้ำแฮงเห็นบ่ว่า แม่เอม่าเอาไว้ดนพี่น้อง ที่แม่เอม่าว่าจะดราม่านั่นบ่ได้ดราม่าแล้วเพราะว่า คิดว่าเขาเจ้าทุเรียนดิบมาน่ะแหมพี่น้องเอานึกว่าทางเมืองไทยสั่งทุเรียนดิบมาขายให้น่ะแหม นี่เด้อ เบิ่งเด้อคนสวย แกะแล้วเด้อคนสวยน้อย คุณแม่ลูกสามมุกดาหารจ้ะโอ้โอ้โอ้ เนี่ย ได้หนึ่งสอง สองพูน้อยๆ สาม สี่จ้ะ โอ้ยอันนี้บ่เห็นเนาะมันอยู่ข้างล่าง เออมันต่ำ ห้า อันนี้คิดว่าจังใดก็สิเน่าอยู่แล้วพี่น้องนี่เห็นบ่แข็งเป๊กเลย น้อยสิบ่ได้ดราม่าซะบ่นี้ พุ่นน่ะ เนี่ยพี่น้อง สิได้ให้แม่เอม่าเฮ็ดคลิปดราม่าอยู่ดอกเนาะหั่นน่ะเนาะแรกว่าสิบ่ได้เฮ็ด บ่นับดอกอันน้อยๆน่ะห้าแล้วก็ หก เจ็ดโอ้ยอันนี้พี่น้อง อันที่ไอ้น้อยเปิดกรีดเห็นไหมมันสิเน่าแยกไว้ก่อน เนี่ย นี่ ผัวตื่นซะเนาะผัวเข้ากะ แปด เก้าบ่ค่อยงามปานใดอันนี้10อันนี้แม่เอม่าจะกินมึงเด้อพี่น้องนี่เด้ หน่วยละอันลูกละ3,800เนาะพี่น้อง3,800คนก็ตีไปเออ3,800 บาทโอ้โทษทีโทษที โทษทีจ้ะอันนี้แม่เอม่าจะกิน โอ้ยพี่น้องไอ้ถือกอัน ลมมาอีกแล้วคันเห็นเขาตั้งกล้องแล้วลมโลด มันเสียงแฮงอันนี้นี่พี่น้องอันนี้ก็บ่สุกเด้นี่อันที่เอ็มแม่ที่เอ็มม่ามันที่อัน ไอ้น้อยมันกรีดไว้น่ะกรีดไว้สามเอาไว้แงะเบิ่งน่ะแม่พี่น้องตอนมื้อมันซื้อมานั่น นี่เข้าตู้เย็นไว้ให้เขา แต่แบ่งกินน้ำกันกับไอ้น้อยคนงาม โอ้ยแพงคักแพงแน่พี่น้องเอ้ยแม่มากก็หาก็ได้กินนี่แหละปีนี้นะ ปกติบ่กินเด้อมันแพงแฮง คันไอ้น้อยบ่ซื้อมานี่ก็สิบ่ทันได้กินซ้ำได้ปีนี้ก็ได้ถ้าถือเลขจังสิกินว่าปีนี้ อันเนี้ยก็เนี่ยพี่น้องแข็งเปียกๆอยู่ ซื้อมานี่บ่แม่นเท่าใดวะ เดี๋ยวเด้อ เลย2 อาทิตย์ละพี่น้อง2 อาทิตย์กว่าละซื้อมานี่ แม่เอม่าบ่รู้ว่าคนอื่นเฮ็ดคือแม่เอม่าบ่แม่เอม่ามากินข้าวเหนียวนึ่งสุกใหม่ๆเด้อพี่น้องกับอัน ข้าวเหนียวนึ่งสุกใหม่ๆกับอันทุเรียนนี่พี่น้องข้าวเหนียวมะม่วงนะเออข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ยก็มัก แต่ว่าลูกแม่เอม่าอาเอ็ดน้องออยนั่น กินข้าวเหนียวทุเรียนบ่เป็นจ้ะแต่ว่ามักกินข้าวเหนียวแบบเนี้ย ข้าวเหนียวแบบเนี้ย ข้าวเหนียวจังเสียกับทุเรียนกินเป็น คือบ้าบ่ลูกก็ได้ แต่ว่าแบบข้าวเหนียวกับทุเรียนน่ะข้าวเหนียวทุเรียนน่ะกินบ่เป็นแต่แบบนี้กินเป็น พี่น้องหม่องตั้งกะย้านท่านผู้ชมบ่เห็นเนาะ มันก็แข็งนี่พี่น้องแข็งสี่แข็งห้าบัวพุ่นห้าภูพุ่นพี่น้องมันแข็งไหม เอาแบ่งไว้ให้ไอ้น้อยเพราะไอ้น้อย มันมักกินกรอบๆว่าซั่นแม่มากินกับข้าวก็ต้องเอาแข็งๆเอานิ่มๆเนาะพี่น้อง ว่า คันบ่สุกนี่ถูกดราม่าแท้ๆเจ้าอ่ะ <laughs> ปากกับเสียงที่ตรงกันบ่เนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้คลิปนี้ <laughs> แซ่บๆพี่น้อง ปีนี้ กลางปีแล้วปี2022หาคนได้กินทุเรียน เทื่อแรก คันไอ้น้อยบ่ซื้อมาแม่มาก็ บ่อันนี้เด้อ ก็บ่ทันได้ซื้อกินเด้อพี่น้อง ซื้อมาออกกันข้าวเย็นบดลมพัด แซ่บๆพี่น้อง เอ้าแล้วฉันจะยืนทำไมอ่ะเก้าอี้ก็มีอยู่ <coughs> เคยกินบ่พี่น้องแบบนี้ แซ่บ มันก็คือเฮากินมะม่วงสุกกับข้าวเหนียวนะพี่น้องเนาะ ครับ อากาศดีมื้อนี้ ชวนผัว ไปขับเรือ ตกปลาซะบ่พี่น้องเฮ็ดคลิปตกปลาเนาะ ว่าช่วงนี้มันมีปลาหยังแหน่ใช่ไหม น้อยเลิกงานบ่าย 3เลิกงาน3 โมงแลง เพิ่นก็สิมาว่าซั่นมากิน แต่ไอ้น้อยมันกินแต่ทุเรียนเด้อมันบ่ได้กินกับข้าวคือแม่มาเด้มันกินบ่เป็นมันว่า <laughs> นั่นล่ะพอแล้วพี่น้อง ยาวแล้วคลิปนี้ล่ะ แค่นี้เลยเด้อจ้าคลิปเนี่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่เอม่าเป็นกำลังใจให้แม่เอม่าด้วยจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย